ค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดอกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆ นะคะ แล้วก็มาเก็บดอกกระเจียวกันนะคะ นี่นะคะ ดอกนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถอดแล้วนะคะ ถอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดอกนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยนะคะ สวยมากๆ นะคะ นี่นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ สวยมากๆ นะคะ นี่ค่ะ กำลังออกนะคะ เนี่ยนะคะ จูมมันนะคะ ก็ถอดเอานะคะ เนี่ยค่ะ จูมดอกกระเจียวนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ นะคะ สวยค่ะ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยนะคะ เริ่มเหนื่อยค่ะ นี่นะคะ สวยมากๆ นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นั่นแล้ว นั่นแหละ ปลาทูเค็ม แรงอยู่ละ ฮะ แล้ว นี่ก็ศาลานะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ สวยนะคะ พอได้อยู่ตาเอ้ย ทำได้ค้นหาก่อนแล้ว เออ ก็พอได้กินอยู่ได้ล่ะ จะมาอยู่นี่บ่ จะมาอยู่นี่บ่ บ่ มันแดดเฮ้ย ตูค่อยขี่มอเตอร์ไซค์มาได้ เออ แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไว้หั่น จักมันได้คนย้ายรถอยู่ แดดปะ นั่นเหรอ จะมาเก็บดอกกระเจียวเหรอ บ่ ได้บ่ นี่นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ ดอกนั้นแก่แล้วนะคะ ก็เอาดอกนี้นะคะ ดอกนี้สวยมากๆ นะคะ นี่นะคะ เอาดอกนี้นะคะ แก่แล้วนะคะ ดอกนี้ก็แก่แล้ว มันออกตั้งนานแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้มานะคะ มันก็เลยแก่นะคะ มันก็มีดอกแก่บ้าง ดอกหนุ่มบ้างนะคะ แดดร้อนมากนะคะ ร้อนมากๆ เลย นี่นะคะ เจออีกแล้วค่ะ สวยมากๆ นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ ร้อนนะคะ นี่ก็จะเดินเป็นถนนนะคะ ถ้าฝนตกนี่จะเยอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ตกนะคะ มันแล้งมากเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ นี่ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ แต่มันแดดร้อนนะคะ ก็เลยไม่ใช้เสียงเท่าไหร่นะคะ ร้อนมากๆนะคะ ดอกนี้ก็มดก็กินนะคะ พาชมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจริงๆค่ะ นั่นค่ะ รถเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะ เขาก็เคลื่อนรถไปเรื่อยๆนะคะ เขาพามาเก็บนะคะ นี่นะคะ ดอกกระเจียวนะคะ มันตากแดดนะคะ มันก็ร้อนนะคะ นี่นะคะ